สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมานะครับ เราพบกันทุกวันอังคารเข้าสู่ปีที่สองแล้วนะครับ กับการนำเสนอเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพตลอดเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับ มาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงสุขภาพดีกับพรีมาพบกันทุกวันอังคารทาง ที เอ็น เอ็น สอง True Vision แปด นะครับ ออกอากาศครั้งแรกเวลา หนึ่งทุ่มถึง สองทุ่ม และออกอากาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันรุ่งขึ้นเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง ผมวารินทร์ สัจเดวผู้ดำเนินรายการหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมานะครับ เมื่อปลายเดือนธันวาคมที่แล้วนะครับ รายการของเราได้รับเกียรติจากตัวแทน สิบเก้า องค์กรที่ร่วมกันจัดตั้งภาคีเครือข่าย เพื่อระบบสุขภาพที่ดีกว่าของคนไทยหรือว่า Thailand Healthcare Summit นะครับ ซึ่งก็มาเป็นแขกรับเชิญในรายการเพื่อแนะนำภาคีเครือข่าย วัตถุประสงค์การรวมตัวและข่าวการเสวนา สองพันสิบเอ็ด Thailand Healthcare Summit ระบบการเงินการคลังด้านสุขภาพที่ยั่งยืนของประเทศไทยซึ่งจัดกันไปแล้วในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งก็ทราบมาว่าได้รับความสนใจอย่างมากและมีผู้เข้าร่วมในงานครั้งนี้ นอกจากจะเป็นตัวแทนภาครัฐแล้วนะครับ ยังมีภาคเอกชน ภาควิชาชีพ วิชาการรวมไปถึงประชาชนกลุ่มผู้ป่วยและสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ทางรายการของเรานะครับได้รับเกียรติจากตัวแทนภาคีเครือข่าย มาเป็นแขกรับเชิญเพื่อนำผลลัพธ์ของการเสวนามาแบ่งปันกันนะครับ ซึ่ง แต่ละท่านนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่เคยแวะเวียนมาอยู่ในรายการหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมากันแล้วนะครับ ขอเชิญพบกับท่านแรกนะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์โล่ห์เลขา ประธานราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ ท่านถัดมานะครับ แพทย์หญิงประภาวงศ์แพทย์ ประธานคณะกรรมการธุรกิจบริการเพื่อสุขภาพหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และแพทย์หญิงกิติมายุทธวงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสมาคมผู้วิจัย และผลิตเภสัชภัณฑ์หรือว่าพรีมานะครับ ทั้งสามท่านทั้งสามท่านอยู่กับผมในสตูดิโอแล้วครับ สวัสดีครับ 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 ต้องขออนุญาตเริ่มจาก หมอประภาก่อนนะครับ ให้แนะนำภาคีเครือข่ายเพื่อระบบสุขภาพที่ดีกว่าของคนไทยหรือว่า Thailand Healthcare Summit ครับ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ภาคีเครือข่ายครั้งนี้นะคะเป็นภาคีเครือข่ายที่เราคิดว่าครอบคลุมทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจึงประกอบด้วยองค์กรทั้งหมด สิบเก้า องค์กร
ครับ
ที่สำคัญก็ได้แก่ราชวิทยาราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เภสัชสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
ครับ
แล้วก็คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ยังมีมูลนิธิสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลังเข้ามาร่วมด้วยซึ่งอันนี้ก็สำคัญมีหอการค้าไทยมีสมาคมผู้วิจัยและผลิตเภสัชภัณฑ์ สมาคมพัฒนาผู้นำด้านบริการสุขภาพแห่งประเทศไทย
ครับ
นะคะที่จริงยังมีอีกหลายอองค์กรนะคะคิดว่าไม่อยาก จะให้เสียเวลาเพราะว่าจะมีอักษรวิ่งให้เห็นอยู่แล้ว
ครับครับ
โดยเฉพาะส่วนเกี่ยวข้องกับประชาชนอีกส่วนหนึ่งคือ บรรดาสมาคมประกันชีวิตทั้งหลาย
อืม
นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น stakeholder อีกองค์กรหนึ่งที่มีส่วนสำคัญค่ะ
อืม ครับ ครับ วัตถุประสงค์ของภาคีนี้คืออะไรฮะ
วัตถุประสงค์ของภาคีนี้นะคะก็เพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันในเชิงสร้างสรรค์ที่จะให้ระบบบริการสุขภาพของประเทศไทยซึ่งเกี่ยวข้องกับในเรื่องของทางบริหารทางการเงินการบริหารการบริการ นะคะให้เป็นไป ที่สอดคล้องกัน นะคะเพราะว่าทั้งเรื่องของการให้บริการเรื่องของการจัดสรรงบประมาณเรื่องของคุณภาพ
อือฮึ อือฮึ
เรื่องของการเข้าถึง
อืม
บริการของประชาชนค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวทีนี้จึงเป็นเวทีที่ทุกภาคส่วนเนี่ย
อือฮึ
เข้ามาให้ความคิดเห็น
อืม
ในมุมมอง
อือฮึ
นะคะเป็นการเสนอความสร้างสรรค์
อือฮึ
ถ้าเราไม่มาอยู่ด้วยกันบนเวทีนี้
อืม
ทุกคนมักจะมีมุมมองของตัวเอง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การสร้างโมเดลที่ ให้ประโยชน์กับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะส่วนรวมของประชาชนคนไทยเนี่ยก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์ค่ะ
อือฮึ ครับ สิบเก้า องค์กรไม่น้อยนะฮะ
ไม่น้อยค่ะ
พบปะกันยังไงฮะ ทำงานกันยังไงครับผม
ที่จริงเราประชุมกันมาไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะแต่เราได้มีการประชุมต่อเนื่องกันมาทั้งหมดเนี่ยประมาณสามครั้งค่ะ
ครับ อืม ครับ ตั้งแต่
ตั้งแต่ประมาณต้นปีแล้วก็กลางปีแล้วก็ปลายปี
ครับ ปลายปีที่เป็น
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้คืออันนี้คือสรุปรวม
Summit ที่จัดขึ้นที่มีประชาชน อืม
ผลใหญ่เลย
อืม ครับ ครับ พึงพอใจกับสิ่งที่ตั้งวัตถุประสงค์ไหมครับ ที่ผ่านมา
สำหรับในปีแรกนี่นะคะพึงพอใจมากแล้วก็หวังว่าในปีต่อๆไปและทุกปีเนี่ยเราควรจะจัดอย่างนี้อีก
ครับ ครับ อืม
ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าการบริหารจัดการ
ครับ
การให้บริการ
อือฮึ
จะหมุนไปเรื่อย
ครับ
นะคะจะไม่อยู่กับที่
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะประชุมครั้งเดียวแล้วไม่ติดตามไม่ปรับปรุงเนี่ย
อืม
ก็อาจจะไม่ทันต่อเหตุการณ์นะคะ
อืม ครับ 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 การเสวนาที่จัดขึ้นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของระบบการเงินการคลัง ด้านสุขภาพที่ยั่งยืนของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนเนื้อหาเนี่ยผมว่าคงแน่น เอียดเลยนะครับ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
อ่า เป็นการเสวนาที่ ทุกภาคส่วนได้มีส่วนเข้าไปมีส่วนร่วมในงานเสวนาครั้งนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยเราคงนำเสนอได้แค่เป็นฉบับย่อด้วยข้อจำกัดของเวลาในรายการนะครับ
ค่ะ
อยากจะให้แต่ละท่านได้สรุปเนื้อหาของงานเสวนาในครั้งนั้นให้ได้ฟังกันนะครับ คุณหมอสมศักดิ์ครับ
เอาที่ผมมีความเห็นก่อนว่าที่หนึ่งเราก็อยากจะให้
ฮะฮะ
ทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพหมายว่าประชาชนก็ต้องมีส่วนร่วมนะ
ครับ ครับ
ดูแลสุขภาพของตนเองด้วย
ฮะ
แล้วก็
ฮะ
ร่วมจ่ายด้วยรวมทั้งชุมชนนี่ก็มีส่วนร่วมมีอย่างกทมทางกรุงเทพมหานครก็มีส่วนร่วมออกเงินดูแลก็จะเป็นแบ่งเบาภาระ
ครับ ครับ
เราคงจะไม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมไม่ให้ประชาชนยากจนเพราะการเจ็บป่วย
อืม
แน่นอนเพราะว่าแต่ก็ต้องมีส่วนร่วมด้วย
อืม
ถึงขีดหนึ่งแล้วคงจะพอรัฐบาลก็จะจ่ายให้แต่ถ้าไม่จ่ายเลยเนี่ยไม่เห็นคุณค่านะเวลานี้คนไทยเนี่ยไม่สนใจสุขภาพก็คือว่าเงินค่ารักษาไม่ต้องใช้มันฟรีหมดเอาไปทำเสริมสวยแทนเราไปซื้อมือถือซื้อมอเตอร์ไซค์แทนทำให้อุบัติเหตุมากขึ้น
อืม อืม อือฮึ
ท่านเราคิดว่าหรือได้ยามาแล้วน่าจะไม่มีส่วนร่วมเนี่ย
อือฮึ
มีอยู่แล้วก็ยังเอาอีกเอาไปทิ้ง
อืม อืม
ใช่ไหมแต่ถ้ามีส่วนร่วมเนี่ยเขาจะรู้จักประหยัด
อืม ครับ
แล้วทำให้การดูแลสุขภาพเนี่ยดีขึ้น
ครับ
นะเราผมคิดว่าส่วนร่วมนี่เป็นเรื่องสำคัญนะ ไม่ใช่เฉพาะบุคคลนะท้องท้องถิ่นต่างๆก็ต้องมีร่วมกันด้วยนะ
อืม ครับ
อันนี้อันนึงคืออันให้มีสิทธิ์เลือก
อือฮึ
แต่ผมคิดว่า เราสังเกตไหมนักโทษเนี่ยได้กินฟรีนะเสื้อผ้าฟรีที่อยู่ฟรีอาหารฟรีรักษาฟรีหมด
อือฮึ
ไม่มีใครเอาทั้งที่ฟรีหมดทำไมถึงไม่เอาทราบไหม
ไม่มีสิทธิ์เลือก
ไม่มีสิทธิ์เลือกอันนี้ก็เหมือนกันระบบที่ไทยที่กำหนดว่าคุณต้องใช้ยาอย่างนี้คุณต้องเอาตัวนี้ถ้าคุณไม่เอาต้องออกนอกระบบไปอย่างนี้ผมว่ามันกำจัดสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล
อืม อือฮึ
เหมือนกับนกเนี่ยเอาไว้ในกรงทองนะเปิดประตูทีไรมันไปแล้วไม่เคยกลับเลย ให้กินทุกอย่างพร้อมเพราะฉะนั้นต้องให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกสมมติว่าคุณให้ยานี้ได้มาตรฐานนะ
อือฮึ
แต่ว่าเขาอยากได้อันที่มากกว่านี้เขายินดีจ่ายเพิ่ม
ครับ
ต้องยอมให้เขาจ่ายของเราในเวลานี้ถ้าคุณจะเอาต้องนี้คุณต้องออกนอกระบบไปเลย
อืม
ซึ่งมันไม่ถูก
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าอันเนี้ยสิทธิ์เลือกทุกอย่างเนี่ยเราเห็นความสำคัญของประชาชนแล้วเราไม่เคยถามนะที่อันนึงให้มีส่วนร่วมนะถามว่าเคยถามประชาชนนะต้องการหมอแบบไหนต้องการไม่เคยถามฉันต้องให้อย่างนี้คุณต้องทำตามนี้นี่หมดซึ่งมันไม่ถูก
อืมครับ
ผมยังคิดว่าน่าจะให้ประชาชนเนี่ยมี
นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่พูดกันในเวทีเสวนา
ใช่
ครั้งนั้นด้วย
และผมยังคิดว่าต้องมีการส่งเสริมสุขภาพมากขึ้น
อือฮึ
เราใช้จ่ายเงินในการรักษาโรคมาก
อืม
จนละเลยเรื่องการส่งเสริมสุขภาพเพราะตัวอย่างนี้เราจ่ายเงินเนี่ยงบประมาณเนี่ยสำหรับฟอกเลือดสำหรับตั้งสุดท้ายชีวิตเนี่ยนะ
ครับ
ปีละ สามพัน ปีนี้นะเฉพาะปีนี้ สามพันแปดร้อย ล้านบาท
อือฮึ
มากกว่างบประมาณของกรมอนามัยซึ่งดูแลป้องกันโรคดูอนามัยโรงเรียนดูทุกอย่างหมดเรื่องสิ่งแวดล้อมหมดไอ้นั่นได้พันกว่าล้านปรากฏว่ากรมอนามัยสองปีรวมกันแล้วยังได้ไม่เท่ากับฟอกเลือดอย่างเดียวเลยแล้วฟอกเลือดเนี่ยมันจะแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆไปถึง สองหมื่น ล้าน
อือฮึ
ซึ่งเป็นรักษาปลายเหตุ
อืม
คนไข้ใกล้ตายยืดเอาไว้
อืม
มันก็จะเพิ่มสะสมเรื่อยๆ
อือฮึ
อันนี้เราเราฉีดวัคซีนให้ประชาชนเมื่อสิบปีที่แล้วฉีดสิบตัวปัจจุบันนี้ฉีดสิบตัวเท่าเดิมมาเลเซียฉีดมากกว่าเราไม่รู้เท่าไหร่
อือฮึ อืม
ไต้หวันมากกว่าไม่รู้เท่าไหร่
อืม
คือเวลานี้ลงตีพิมพ์ในการประชุมกันเนี่ยเรายังอายเลยนะเพราะไม่อยากให้ลงประเทศไทยเพราะอะไรมั้ยเราแย่ที่สุด
อืม
คนอื่นเขาเลยหน้าเราหมดแล้วเมื่อก่อนนี้เราดีสุด
อืม ครับ
ตั้งแต่เราใช้ระบบแบบนี้ขึ้นมาเรามัวแต่ดูเราเราถามว่าป้องกันโรคสำคัญไหม
อืม
สำคัญไม่ป่วยสำคัญที่สุดแล้วฉีดป้องกันปากมะเร็งปากมดลูกไม่เอาให้มันเป็นโรคก่อนแล้วไปตรวจตรวจให้เจอรักษาตอนเริ่มต้น
ครับ อืม อื
ป้องกันมันดีตั้งเยอะ
ครับ
ทำไมต้องรอให้เป็นโรคก่อนแล้วค่อยมารักษาใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเวลานี้ผมว่าปัญหาเราอยากให้ ให้ประชาชนให้มีการป้องกันมากขึ้นแล้วก็
อือฮึ
แล้วส่งเสริมให้มีความร่วมมือระหว่าง
อืม
ภาครัฐและเอกชน
ครับ
ผมอยากเห็นเอกชนเป็นศัตรูเกินไป
อืม
คือเราต้องมองใจกว้างเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยใช้ส่วนร่วม
อืม
เราจะช่วยกันทำให้ดีช่วยกันพัฒนาให้ดีขึ้น
ครับ
ซึ่งเวลานี้ เราไม่ได้ทำเราผมคิดว่าเราช่วยสร้างเสริมความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์กับผู้ป่วย
อืม อืม
คือถ้าแพทย์ผู้ป่วยมีปัญหาเนี่ยใครจะเดือดร้อนนะฮะ
อืม
ลงท้ายประชาชนเดือดร้อนเพราะหมอก็ไม่ทำเพราะอันนี้เสี่ยงเดี๋ยวมันฟ้องไม่ทำดีกว่า
อืม อืม
ทำให้อัตราตายของประชาชนคนไทยเนี่ยเวลานี้คนไทยเนี่ยอายุสั้นกว่าเวียดนาม
อืม
สั้นกว่าฟิลิปปินส์สั้นกว่าอินโดนีเซีย
อืม
ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะก่อนนี้เราเคยดีกว่า
อืมอืมอืม
หลังจากเราทำเรื่องแบบนี้ไปแล้ว
ครับ
รักษาฟรีไม่มีใครสนใจตนเองเพราะว่าคิดว่าไม่ต้องห่วงป่วยเมื่อไหร่ก็รับความกตัญญูหายไปด้วย
ครับ อืม อืม
ก่อนที่ต้องเก็บเงินรักษาพ่อแม่ตอนนี้ช่างมันพ่อแม่ป่วยส่งมาให้รัฐบาลดู <laughs> ตัวเองไม่ต้องดูแล้ว
นะฮะ
อันนี้มันเสียหมดเลย
ครับผม
ระบบเสีย
นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะที่คุณหมอสมศักดิ์เก็บมาได้จากงานเสวนาครั้งนั้น คุณหมอกิติมาล่ะครับผม
ค่ะดิฉัน ได้ยินในเวทีนี้เนี่ยนะคะ
ฮะ
ที่อาจารย์สมศักดิ์กล่าวมาแล้ว แล้วก็ยังได้ยิน concern นะคะจากแพทย์ผู้ให้บริการ
อืม
นะคะว่าเขาต้องทำงานหนักขึ้นเยอะมาก
ครับ
นะคะในปัจจุบันเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยแพทย์จะต้องดูแลคนไข้เนี่ยเป็นร้อยกว่าล้านครั้ง
สองร้อยล้าน
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเวลาให้กับคนไข้น้อย
อืมอืม ครับ
ซึ่งตัวแพทย์เองเนี่ยค่ะเขาจะ concern ว่าเขาเนี่ยไม่ได้สามารถจะให้กับคนไข้ดีที่สุด
อืม
เท่าที่เขาจะทำได้นะคะก็คือเป็นห่วงเรื่อง
อืม ครับ
คุณภาพการรักษาพยาบาล
อืม
ค่ะอันนี้ที่ที่ได้ยินมาจาก
ครับ
Healthcare Summit นี้เองนะคะ
ครับ ครับ
ว่ามันเกี่ยวโยงกันไหมเกี่ยวกับเรื่องระบบที่ว่า เราให้ฟรีหมด
อืม
ทุกอย่างทำให้คนไข้เยอะขึ้น
ครับอืม
นะคะ แล้วก็จัดค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่เพียงพออีกอย่างที่ได้ยินจาก
อือฮึ ครับ
ทุกทุกคนเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
agree ด้วยเลยก็คือว่างบประมาณค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่เพียงพอโดยเฉพาะยิ่งถ้ามองไปในอนาคต
อืม ครับ อืม
ยิ่งวิทยากรที่มาจากภาครัฐ
ครับ
นะคะจากทาง กระทรวงการคลังเองเนี่ยนะคะ
อืมอืม
จะกังวลว่าถ้ามองไปอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยนะคะมันจะต้องใช้เงินมากมหาศาล
อือฮึ ครับเอาละครับ
ค่ะ
เรากำลังสนทนาอยู่กับคุณหมอประภาวงศ์แพทย์ คุณหมอสมศักดิ์โล่ห์เลขา และคุณหมอกิติมายุทธวงศ์นะครับ เก็บตกจากงาน Thailand Healthcare Summit ซึ่งจัดขึ้นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ยังไม่ได้ฟังมุมมองของคุณหมอประภาเลยนะครับ ว่าเก็บตกอะไรได้จากงานนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนทนากันต่อกับหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาครับ